เฮ้ย ฝั่งกูมา
กูวิ่ง
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ล่วงสองล่วงสอง
ใจเย็นดิบีมโห
เอา
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เข้ามาละหน้ากูหน้ากู ล่วงหนึ่ง
สวัสดีครับทุกคน หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมเอาลูกซองยิงขาไปเล่นนะครับ ก็มีคนเข้ามาแนะนำมากมายว่าลอง MP5 กระสุนดำดูไหมครับ โอ้โห คือแบบว่าผมก็พอผ่านตามมาบ้างนะครับ กับไอ้เซตหนูท่อเนี่ย ก็เคยได้เอาไปลองอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ลองแบบเยอะขนาดนั้น เพราะว่าเวลาผมจะเอาเซตหนูท่อไปเล่นเนี่ย ผมต้องรีบพุ่งไปเล่นที่โมเตล เพราะว่าถ้าเล่นข้างนอกเนี่ยโดนพวก AR ที่กล้องดีๆเนี่ยยิงตายแน่นอนครับ เพราะว่า MP5 ระยะทำการมันยิงแค่ขานะครับ วันนี้ที่ผมเอาไปเล่นเนี่ยก็รีบเข้าโมเตลให้ไวที่สุดครับ เข้าไปลูดขาเข้าไปดักคนบอกเลยว่าแม่งโคตรมันนะครับในการยิงขาคนที่แม่งใส่เกราะแพงๆมา มันสะใจดีนะครับผมก็เป็นเซตสร้างตัวที่เล่นสนุกอีกเซตหนึ่งนะครับผม
เออ ตรงไหนยิงกูวะเออ
กูยิงให้กูยิงให้หลังคาหลังคา กูโดนมันบ่อยตัวเนี้ยตายละ
ข้างหลังนั่นน่ะหลังบ้านนั่นน่ะใช่ปะ
หลังคาหลังคายิงแล้วกูโดนมันบ่อยตัวเฮียเนี่ย
ไม่มันถึงมันยิงเนี่ยมันยิงกันน่ะ
เฮ้ยเหมือนชั้นสองนะ
นู่นมันยิงอยู่แถวๆนู้นน่ะ
เดี๋ยวเข้าไปเช็คก่อน
อ้อมไหม
เฮ้ยมีศพนะ เข้าไปดูก่อน มี ในนี้มีในนี้มี
อยู่ที่ไหนอะ
ชั้นสองชั้นสอง
กินน้ำแบบ ใจเย็นดิบีมโห
เอา
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มีอีกปะ
มีอีก เดินไปเดินไปสีเขียวห้องน้ำเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเดินไปเดิน
อยู่ไหนไม่รู้ลึก
หน่อยหน่อย
ไปเดินไป ชั้นหนึ่งมาชั้นหนึ่งมา
วิมชั้นหนึ่งไว้เดี๋ยวกูเคลียร์ไอ้ฟ้า เฮ้ยเสียงอยู่ข้างนอกว่ะฟ้า
ค่อยค่อยค่อยอย่าไปลึกนะอย่าไปลึกนะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
กูเปิดประตูให้กูเปิดประตูให้ กูระเบิดกูเนตฟ้าถอย
ชั้นหนึ่งเยอะว่ะ
ปิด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 ถอยถอย ถอยไปรับลึก
ชั้นหนึ่งมาเยอะชั้นหนึ่งมาเยอะหนึ่งมาเยอะหนึ่งมาเยอะ ยังไม่ดันยังไม่ดัน อยู่ห้องใหญ่กับใต้ตีนเราอะ เสียงเยอะจัด เดี๋ยวเรา ช้าๆก่อน
นี่หลอดไฟนี่ยิงทิ้งได้ป่าวะ
เปลี่ยนหูฟังแล้วนะ
เฮ้ยอย่าฟันดิเฮีย มันได้ยินมันได้ยิน
มันอยู่ระเบียงนะเสียงไอเสียงเมื่อกี้
กูยังไอ้นี่ไม่หมดนะ
ให้เก็บเสียงอยู่ระเบียงฝั่งนู้น อยู่ข้างนอกตัวนึง เข้ามาละหน้ากูหน้ากู ลงหนึ่ง
เอาดูฝั่งนั้นนะ ไอ้บิวใจเย็น
เนี่ย คนโคตรเยอะ
ฝั่งกูมา
โอเค
กูดักในกูดักใน
กี่ตัวกี่ตัว เล่นข้างล่างให้อยู่ ระเบิดระเบิดมันง้างระเบิดระวัง
ไอ้ฟ้าปาไฟดักไว้แล้ว
นี่เสียงแก๊กมึงหลบไปเลยนะ กูหาระเบิดมึง
กู ปาแก๊สกูปาแก๊ส เฮ้ยห้องกลางไม่มีใครดูนะวิมระวังนะ
ไฟฟ้าดูห้องกลางไว้ถ้าเลิกดูบอกกูเดี๋ยวกูโดน
มึงไฟเหรอฟ้า
มัน
กูแฟด ไม่ตายไม่ตายไม่ตายตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เฮ้ยหน้ากูหน้ากู
เออ ชิดยัง
กูถอยกูถอยกูเจ็บหนักกูเจ็บหนักกูเจ็บหนักชินแล้วชินแล้วไอ้ฟ้าทางกู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูต้องผ่าตัดมีเวลาวะกูจะเดินไม่ได้ โคไปนะ ขอเวลาแป๊บเดียวเพื่อน
กูปลา
เอ๊ะ
บอกก่อนบอกก่อน เฮ้ยมันน็อกกันนะมันน็อกกันนะเสียงอะ
น่าจะตาย ตายตายตายเลยตายเลยตายเลย ติดกำแพงหน้ากูตายเลย
เดี๋ยวเราเดิน3คนเช็คตรงห้องนั้นให้หมดให้เคลียร์
รอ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 
แล้วเราค่อยขยับ รอยาวก่อน
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เฮ้ยฝั่งกูมา ฝั่งกูล่วงหนึ่งฝั่งกูล่วงหนึ่งล่วง เล่นกลับไปเล่นกลับไปเล่นกลับไปเล่น
โอเค อุ้ยโอ้โหกูไม่น่าออกไปมองเลยไอสัตว์เอ้ย
ไฟฟ้ามึงนะกระสุนกูจะหมด
มันยิงกำแพงเว้ย มันเล่นกำแพงข้างนอกส่องเข้ามาข้างในระวังนะ
โอเค ไฟฟ้าเดี๋ยวเราต้องสลับเลยทางล่างละ
ไอ้เหี้ยเจ๊ก
กูต้องสับปืนแล้วหนึ่งเพื่อน ได้ปืนละ ยาแบบ ไม่มี ปิดตัวปิดตัว ไป ค่อย
กูตายคนเดียวอีกแล้ว ไอ้สัส
200,000ว่ะเพื่อน
แล้วกูตาย
3 คิว เล่นเลยเล่นเลย เรียบรู้เรียบรู้ เปิดหูไว้เปิดหูไว้
ไปห้องระเบียงนะ
ไอ้ฟ้าเดินระเบียงวะ
ได้ยินตรงไหนบอกกูด้วยนะ
เฮ้ยตรงไหนบอดกระจุกน่าจะเจออาแจก รวยไหมอาแจก แจกล็อกดาวน์ตัวรวยเลย กวนเตโร
โอ้ยไอ้สัตว์ แม่งโอ้ยโอ้ย โอ้โหสัตว์ยิงกูเกือบตายไอ้เหี้ย ไอ้บอดเหี้ย ยิงกูขาดสามเลยไอ้สัตว์
เหยียนวิ่งเหล็กปะเมื่อกี้
ไม่ได้วิ่งอยู่เฉยๆเนี่ยทางกูมามั้งเนี่ย
มีคนแถวเหยียน
มาช่วยเลยดิกูเย็บอยู่เนี่ย
อ๋อเสียงบอท บอทยิง เฮ้ยบริการนี่ฮะโคตรถึก
เนี่ยยาหมดแล้วยังไม่ได้ยิงคนเลยสัตว์
เปิดกล่องเหลืองก่อนละกัน ใส่เลเซอร์สองอันช่วยแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ใส่ดิ เฮ้ยฟ้า
25
ฟ้า ฟ้ามึงดูเลย
<laughs>
เปิดแล้ว
Work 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 work
เฮ้ยกูโดนไข่อยู่เนี่ยโอ้บอดเหี้ยนี่อีกละ โอ้วิ่งตามมาไล่ยิงกูไอ้เหี้ยมึนใช่ไหม
แถบหัวมัน
ไอ้เหี้ยยากูหมดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
โซนฝั่งนู้นใช่ปะ
ไม่รู้บอทวิ่งหรือเปล่านะ
เฮ้ย ฝั่งกูมา
กูวิ่ง
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ล่วงสองล่วงสอง มันโอ้กูโดนมันสเปรย์ใส่ต่างล่วงสองนอกข้างนอกข้างนอกทางเข้าตรงหลุมอะ อีกตัวหนึ่งมันน็อกอยู่นะ มึงเล่นห้องน้ำอะแล้วสแนปยิงกับมัน
ตายแล้วล่ะไอ้ไฟยิงตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ข้างนอกอีกตัว
อยู่ตรงไหน
ข้างหน้าข้างหน้า